เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง The Matrix ภาคที่ สี่ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดย วี พี Shop ใครที่อยากมีเสื้อเท่ๆใส่ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ทางร้านก็มีอยู่สามลายให้เลือกแบบเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อยืด street oversize เนื้อผ้าก็เป็นเนื้อผ้า cotton แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อตัวแค่สองร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นถ้าสั่งสองตัวก็ส่งฟรีไปเลยถ้าสนใจก็คลิกได้ที่ลิงก์ไลน์ช็อปด้านล่างหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยถ้าเกิดว่าใครถูกใจลายไหนก็สั่งเสื้อกับแอดมินของ วี พี Shop ได้เลยครับหลังจากที่ The Matrix จบวัฏจักรที่หกไปตอนนี้ The Matrix ก็อยู่ในวัฏจักรที่เจ็ดอีกครั้งหนึ่งและมันก็คล้ายกับเหตุการณ์เดิมที่ Trinity กำลังโดนตามล่าแต่แค่ว่าผู้หญิงคนนี้เธอไม่ใช่ Trinity และส่วนพวกสายลับเองก็กำลังตามล่าตัวเธอเหมือนกันแต่ที่ต่างออกไปก็คือมีคนกำลังเฝ้าดูเหตุการณ์ครั้งนี้อยู่และคนที่กำลังดูเหตุการณ์ครั้งนี้เธอก็มีชื่อว่าบัคเธอก็คิดว่ามันคล้ายกับเหตุการณ์เดิมมากๆทั้งๆที่เหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นตามปกติแล้วเธอควรหนีรอดไปได้ด้วยซ้ำเพื่อนของบัคเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นกับดักก็ได้ผู้หญิงที่โดนสายลับตามล่าอยู่เธอไม่ใช่ Trinity ด้วยซ้ำและพอพวกสายลับรู้ว่าบัคอยู่ที่นี่เธอเองก็โดนตามล่าไปด้วยอีกคนหนึ่งและพอบัคหนีมาพวกสายลับมันก็มีพลังเหมือนเดิมเลยคือถ้าเกิดว่าใครใน Matrix เห็นเป้าหมายที่พวกสายลับตามล่าพวกสายลับก็จะสามารถย้ายร่างมาอยู่ในร่างของคนนั้นได้ทันทีบัคก็รู้ตัวว่าเธอสู้ไม่ได้เธอก็พยายามหนีออกมาก่อนและในตอนที่บัคกำลังจะโดนจับอยู่ๆก็มีคนมาช่วยเธอผู้ชายคนนี้ก็พาเธอผ่านประตูมิติมาโผล่อีกที่หนึ่งแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาดันเป็นสายลับอีกบัคก็ไม่เข้าใจว่าสายลับมาช่วยเธอทำไมแล้วที่ทั้งสองคนโผล่มาก็ดันเป็นห้องของนีโออีกผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่ามีแค่เขาคนเดียวที่รู้ว่าที่นี่อยู่ไหนเขาเองก็พยายามตามหานีโอและแต่ก็ไม่เจอเลยและส่วนบัคเองเธอก็อยากจะตามหานีโอเหมือนกันเธอก็มั่นใจว่านีโอยังไงก็ต้องมีชีวิตอยู่เพราะว่าก่อนที่เธอจะมาอยู่ที่นี่เธอเคยเห็นนีโอมาแล้วครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นชีวิตของเธอมันก็เปลี่ยนไปเลยเธอเริ่มรู้สึกได้ว่าโลกที่เราอยู่ตอนนี้มันเป็นแค่โลกที่ถูกสร้างขึ้นมาและส่วนผู้ชายคนนี้เองเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันบัคก็เลยถามว่านี่คุณเป็นใครกันแน่เนี่ยผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาชื่อมอร์เฟียสและสิ่งที่เขาต้องการก็คือการตามหาตัวนีโอเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมความคิดนี้ถึงอยู่ในหัวของเขาบัคก็ดีใจอย่างน้อยที่สุดก็ตามหาตัวของมอร์เฟียสเจอสักทีเธอก็เลยยื่นยาให้มอร์เฟียสสองเม็ดถ้ากินยาสีฟ้ามอร์เฟียสก็จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมและส่วนยาสีแดงจะทำให้มอร์เฟียสออกจากที่นี่แล้วพอมอร์เฟียสกินยาบัคก็ต้องพามอร์เฟียสออกจากแมทริกก่อนและคนที่นำทางให้ทั้งสองคนก็คือเพื่อนของเธอเองผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าซีกซีกก็บอกให้ทั้งสองคนรีบกระโดดออกจากหน้าต่างเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะหนีออกมาได้สำเร็จทางด้านนีโอที่ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนในวัฏจักรที่หกในวัฏจักรที่เจ็ดเขาก็ทำงานเป็นคนออกแบบเกมและการออกแบบเกมของเขาทุกอย่างมันก็คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวัฏจักรที่หกหมดเลยและเกมที่นีโอเคยสร้างมาก็มีชื่อว่า Matrix และระหว่างที่เขาพักนีโอก็จะไปนั่งกินกาแฟ และในร้านนี้ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่นีโอชอบมารอเป็นประจำและผู้หญิงที่ว่าก็คือทรินิตี้แต่ทรินิตี้กับนีโอทั้งสองคนไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำและแถมทรินิตี้ตอนนี้เธอก็มีครอบครัวของเธออยู่แล้วด้วยลูกน้องของนีโอเขาก็รู้ว่านีโอชอบผู้หญิงคนนี้วันนี้เขาก็เลยอาสาไปติดต่อให้นีโอเขาก็พยายามห้ามแต่ไอ้นี่ก็ไม่ฟังเลยทรินิตี้ตอนนี้เธอก็มีชื่อใหม่ว่าทิฟฟานี่แต่ว่าเราจะเรียกว่าทรินิตี้เหมือนเดิมละกันเธอเองก็รู้สึกว่าเหมือนเธอเคยเจอนีโอที่ไหนมาก่อนทั้งสองคนก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากเลยลูกของเธอก็ดุแถมผัวยังมาตามอีกและพอตอนที่นีโอกลับมาทำงานหัวหน้าของเขาก็เรียกมาคุยด้วยเนื่องจากช่วงนี้เกมใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมามันค่อนข้างขายยากบริษัทแม่ Warner Brothers เขาก็เลยสั่งมาว่าอยากจะให้ทีมของนีโอสร้าง The Matrix ภาคที่สี่เพราะว่าเกม The Matrix ภาคที่ หนึ่งถึงสาม ที่นีโอสร้างมันได้การตอบรับดีมากพวกเขาก็เลยอยากจะขายเกมภาคที่สี่ต่ออีกรอบหนึ่งแต่ด้วยความที่นีโอสร้างเกม The Matrix ภาคที่หนึ่งถึงภาคที่สามมาเขาก็รู้สึกว่าอาการจิตของเขามันไม่ค่อยปกติและทางด้านเนื้อเรื่องของเกม The Matrix ภาคที่ หนึ่งถึงสาม มันก็จะตรงกับหนังที่เราดูในภาคที่ หนึ่งถึงสาม เลยและระหว่างที่คุยกับหัวหน้านีโอเขาก็เริ่มหลอนๆขึ้นมาอีกอันที่จริงนีโอตอนนี้เขาก็ไม่อยากสร้างเกม The Matrix ขึ้นมาอีกเลยหัวหน้าก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพวกเราไม่ทำบริษัทแม่ก็จะยกเลิกสัญญาจ้างของพวกเราอะดิแล้วพอคุยกับหัวหน้าจบนีโอเขาต้องมาหาจิตแพทย์เหมือนเดิมตอนนี้นีโอเขาก็สับสนไปหมดเพราะเขาเริ่มคิดว่าชีวิตจริงของเขามันก็คือเกมและเขาก็เริ่มสับสนว่าตอนนี้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่โลกจริงหรือว่าโลกที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาหมอเขาก็พยายามบอกว่าที่นีโอเป็นแบบนี้ก็เพราะว่านีโอเขามีพลังจินตนาการมากกว่าคนทั่วไปไม่งั้นคุณคงสร้างเกมที่ดีขนาดนั้นมาถึงสามภาคไม่ได้แน่ๆเพราะงั้นไงนีโอก็เลยสับสนว่าชีวิตจริงกับเกมมันก็คืออันเดียวกันและยิ่งหัวหน้ามาสั่งให้ทำเกมภาคที่สี่ต่ออีกแน่นอนว่าการวิตกของคุณก็เริ่มหนักขึ้นและก็เหมือนเดิมทุกครั้งที่นีโอมาหาหมอหมอก็จะให้ยามากินและยาที่นีโอกินประจำก็จะเป็นยาเม็ดสีฟ้าและพอเขากินเขาจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมและชีวิตประจำวันของนีโอก็คือตื่นเช้ากินกาแฟออกกำลังกายแล้วก็ไปทำงานนีโอก็ใช้ชีวิตวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเขารู้สึกว่ามันท้อเหลือเกินเขาก็รู้สึกว่าชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่แนวของเขาเลยแล้ววันนี้นีโอเขาก็เลยตัดสินใจเข้ามาคุยกับทรินิตี้และพอทั้งสองคนได้คุยกันทรินิตี้ก็รู้จักเกมที่นีโอสร้างขึ้นมาเหมือนกันเธอก็ถามว่าตัวพระเอกในเกมเนี่ยนีโอได้ใส่ความเป็นตัวเองไปบ้างหรือเปล่านีโอเขาก็บอกว่าใช่และส่วนทรินิตี้เองเธอก็รู้สึกว่าตัวนางเอกในเกมมันมีความคล้ายกับนิสัยของเธอยังไงก็ไม่รู้แล้วเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากเลยทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทีนี้ทรินิตี้เธอก็ต้องขอตัวก่อนเพราะว่าลูกคนเล็กของเธอดันเอาเลโก้ยัดจมูกตัวเองและส่วนนีโอเขาก็ต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิมแต่พอทำงานได้ไม่นานอยู่ๆหน่วยสวาทก็บุกเข้ามาที่นี่เพื่อนของนีโอก็บอกว่าสงสัยมีคนโทรไปกวนส้นตีนตำรวจแน่ๆเลยพวกมันคงแกล้งบอกว่าที่นี่มีระเบิดอย่างนี้มั้งทุกคนในตึกก็ต้องอพยพออกไปด้านนอกก่อนและนีโอเขาก็ได้รับข้อความจากใครบางคนคนที่ส่งมาเขาก็บอกให้นีโอมาเจอกันที่ห้องน้ำหน่อยตอนนี้นีโออยากรู้คำตอบแล้วใช่ไหมว่าที่นี่คืออะไรนีโอก็คิดว่าต้องเป็นเพื่อนกวนส้นตีนเขาแน่ๆแล้วพอลองไปที่ห้องน้ำมันก็มีผู้ชายคนนึงเดินออกมา นีโอเขาคิดว่าใครเนี่ยมึงเหลืองมาเลยมอร์เฟียสบอกว่านี่จำเขาไม่ได้ใช่ไหมไอ้มอร์เฟียสคนแรกเขาก็เปิดตัวมาอย่างเท่เลยและส่วนเขาเดินเปิดตัวออกมาจากคอห่านพร้อมกับใส่ชุดเจ้าอาวาสนีโอเขาก็ไม่เชื่อว่านี่มอร์เฟียสใช่ไหมเขาก็คิดว่าสติของเขาต้องหลอนไปอีกรอบแน่ๆโอ้โหนี่ฉันมาเป็นตัวขนาดนี้เองยังไม่เชื่ออีกหรือไงนีโอเขาก็ลองจับดูเฮ้ยใช่เป็นตัวจริงๆด้วยไม่ได้ไม่เชื่อตอนนี้กูต้องเล่นบทคนบ้าไปก่อนกูไม่เชื่อแน่นอนแล้วพอมอร์เฟียสยื่นยาสีแดงให้ชัดเลยนี่กูบ้ายังไงกูก็บ้าแน่ๆนีโอเขาคิดว่าเขากำลังสับสนเรื่องระหว่างเกมกับโลกจริงมอร์เฟียสเขาก็เอามือไปแหย่กระจกให้ดูไม่ได้ช่วยให้มันดูจริงขึ้นเลยหนักกว่าเดิมอีกทีนี้และจากนั้นหน่วยสวาทก็บุกเข้ามายิงมอร์เฟียสนีโอเขาก็เดินออกมาเขาคิดว่ายังไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันก็มีระเบิดตามหลังเขามามอร์เฟียสเขาก็เป็นคนมาสู้ไอ้หน่วยสวาทพวกนี้แล้วอยู่ๆหัวหน้าของนีโอก็เดินออกมาแล้วพอเขาคว้าปืนมาได้เขาก็เรียกนีโอว่าคุณแอนเดอร์สันและปกติสมิธมันจะชอบเรียกชื่อของนีโอแบบนี้และส่วนนีโอเขาก็ยังคิดว่ามันไม่จริงอยู่เหมือนเดิมนีโอเขาก็พยายามตั้งสติเขาต้องกลับมามีสติอีกรอบหนึ่งแล้วพอเขาเริ่มกลับมามีสตินีโอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเขาก็งงว่าเขามาอยู่กับหมอได้ยังไงเนี่ยหมอก็ถามว่านี่นีโอเป็นอะไรหรือเปล่าอยู่ๆคุณก็มาที่นี่ช่วงนี้อาการของนีโอหนักขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมตอนแรกที่นีโอมาหาเขาคุณจำได้ไหมว่าคุณอาการหนักมากตอนนั้นตอนที่คุณอยู่งานเลี้ยงของบริษัทอยู่ๆคุณก็บอกทุกคนว่าคุณอยากบินออกไปจากที่นี่โชคดีนะที่มีคนห้ามคุณไว้ทันนีโอเขาก็เล่าเรื่องที่เขาเห็นเมื่อกี้เลยเขาจำได้ว่ามอร์เฟียสมาหาเขาแต่ว่ามอร์เฟียสคนนี้คือคนที่เขาสร้างขึ้นมาเองในเกมนี่นีโอกำลังจะบอกว่ามอร์เฟียสคนนี้กำลังมาช่วยคุณให้คุณออกจากแมทริกใช่ไหมนีโอก็รู้ดีว่าเขาแค่คิดไปเองและต่อให้กลับไปที่ออฟฟิศของเขาตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นและพอนีโอกลับมาเขาก็ยังนึกถึงเรื่องแมทริกอยู่เลยภาพเก่าๆมันก็ลอยเข้ามาในหัวของเขาไม่หยุดนีโอเขาก็เริ่มเมาได้ที่แล้วแล้วเขาก็คิดว่ากูต้องบินให้ได้เลยวันนี้แต่พอนีโอคิดจะบินบัคก็มาดึงเขาเอาไว้คราวที่แล้วมอร์เฟียสและคราวนี้ใครอีกอะเนี่ยบัคก็บอกว่านีโอจำเธอไม่ได้หรอกแต่ว่าเธอเคยเจอนีโอมาก่อนตอนที่นีโอกำลังจะโดดจากตึกตอนนั้นเธอยังเป็นแค่แบตเตอรี่ของหุ่นยนต์อยู่เลยแต่ว่าเธอก็เห็นสิ่งที่นีโอทำในตอนนั้นนีโอคุณไม่ได้ตกลงไปหรอกพวกมันก็มาจับคุณกินยาแล้วก็ให้คุณใช้ชีวิตเหมือนเดิมและเพื่อนคุณที่โทรมาหาคุณตอนนี้มันไม่ใช่เพื่อนของคุณหรอกแต่ว่ามันเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาและตอนนี้จูดเพื่อนของนีโอก็น่าจะพาสายลับมาที่นี่ด้วยแล้วที่นีโอสร้างมอร์เฟียสขึ้นมาทั้งหมดก็เพราะว่านีโออยากให้ใครสักคนตามหามอร์เฟียสให้เจอแล้วก็ให้มอร์เฟียสช่วยพาคุณออกไปจากที่นี่บัคก็เปิดรูปรอยสักกระต่ายให้ดูถ้านีโอต้องการความจริงก็ให้ตามเธอมาแล้วไอ้เรื่องรอยสักกระต่ายมันก็ตรงกับเกมที่นีโอเขียนเลยนีโอเขาก็ตัดสินใจลองตามไปดูที่เผื่อกูจะบินได้กับเขามั่งและประตูที่บัคพามามันก็จะไปโผล่อีกที่หนึ่งนีโอเขาก็ไม่คุ้นเลยเมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอโอ้เดี๋ยวนี้เขาไม่วิ่งหาโทรศัพท์กันแล้วแล้วพอเปิดประตูอีกบานนีโอเขาก็มาโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่งมันก็คล้ายๆกับที่ที่เขาเคยเจอมอร์เฟียสครั้งแรกแต่ว่ามอร์เฟียสเวอร์ชันสองเขาก็อยู่ที่นี่แทนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากินเลยไหมเพื่อนเดี๋ยวใจเย็นก่อนคุยกับกูสักนิดนึงดิถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงและเขาไม่ได้บ้าแสดงว่าเรื่องทุกอย่างมันเคยเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมแล้วถ้ามันคือเรื่องจริงเขากับทรินิตี้ก็ควรตายไปแล้วดิเรื่องนั้นบัคก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมเครื่องจักรถึงช่วยนีโอเอาไว้และนอกจากนีโอมันก็ยังช่วยทรินิตี้เอาไว้อีกแล้วแถมพวกมันยังพยายามซ่อนตัวตนของคุณทั้งสองคน นีโอเห็นตัวตนในกระจกของตัวเองเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่คนทั่วไปเห็นก็คือแบบนี้ต่างหากโอ้โหไอ้พวกนั้นเปลี่ยนซะขนาดนี้เลยแล้วตั้งแต่ที่นีโอกับทรินิตี้บุกเข้าไปในเมืองเครื่องจักรตอนนี้ก็ผ่านมาหกสิบปีแล้วด้วยมันก็มีเหตุผลหลายอย่างเลยที่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ทั้งเรื่องที่นีโอไม่แก่ขึ้นเลยแค่ผมยาวขึ้นมานิดหน่อยและเรื่องที่พวกมันพยายามซ่อนตัวคุณทำไมแต่ถึงยังไงก็ตามแต่คุณนีโอคุณแดกยาเม็ดนี้เถอะครับนี่ผมยื่นให้คุณมาสองรอบแล้วเนี่ยหรือถ้านีโอชอบชีวิตแบบเดิมคุณก็แค่กินยาสีฟ้าเหมือนเดิมทีนี้ก็ได้เวลานีโอกินยาสีแดงสักทีทีนี้ซีเขาก็รายงานว่าเหมือนมีสัญญาณแปลกๆแฮกเข้ามาและตอนนี้นีโอเขาก็เห็นหมออยู่อีกฝั่งหนึ่งของกระจกหมอก็พยายามบอกว่าทั้งหมดนีโอแค่คิดไปเองและเขาก็พยายามดึงนีโอมาหาเขาบัตกับมอร์เฟียสทั้งสองคนก็เลยมาขวางเอาไว้และตอนนี้ เอ ไอ มันก็ส่งคนมาจัดการพวกของบัตอีกพวกเธอก็เลยต้องใช้ประตูหนีกลับมาที่รถไฟทีนี้ เอ ไอ มันก็เลยควบคุมคนที่อยู่ในรถไฟแล้วก็ให้มาจัดการกับพวกบัตส่วนนีโอที่ยังมึนยาอยู่เลยตอนนี้เขาก็ยังทำอะไรไม่ถูกพวกของบัตพวกเขาก็ไล่เก็บคนบนรถไฟก่อนซีก็บอกกับบัตว่าเขาเตรียมทางออกให้นีโอเรียบร้อยแล้วและทางออกที่ซีเตรียมให้ก็คือกระจกบานเนี้ยจากนั้นนีโอเขาก็ถูกส่งตัวเข้ามาแล้วที่ที่นีโอฟื้นก็คือที่เก็บมนุษย์ของ เอ ไอ แล้วนีโอเขาก็เห็นว่าคนที่อยู่ตรงข้ามเขาก็คือทรินิตี้ทีนี้มันก็มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมาปลดสายไฟของนีโอแล้วก็มีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งที่ช่วยพานีโอออกมานีโอเขาก็ได้เห็นทุกอย่างที่อยู่ที่นี่เพราะว่ามันยังเหมือนเดิมหมดเลยจากนั้นหุ่นยนต์สองตัวนี้ก็พานีโอเข้ามาที่ยานและดูเหมือนว่านีโอเขาจะยังไม่ชินกับโลกความเป็นจริงหมอเขาก็เลยเชื่อมต่อนีโออีกรอบหนึ่งนีโอรู้สึกตัวอีกทีนึงเขาก็มาอยู่ที่นี่เขาก็จำที่นี่ได้เพราะว่าเป็นที่ที่มอร์เฟียสเคยสอนเขามาก่อนด้วยความที่มอร์เฟียสเวอร์ชันสองเขาเป็นโปรแกรมเขาก็เลยอยู่ได้แค่ในโลกออนไลน์เท่านั้นมอร์เฟียสก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนีโอเขียนโปรแกรมของเขาให้เป็นแบบนี้นีโอเขียนให้เขามีความเป็นมอร์เฟียสแล้วก็ผสมกับสมิธแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังได้ผลอยู่ดีสุดท้ายเราก็พานีโอมาอยู่ที่นี่จนได้อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องที่เราต้องทำกันบ้างแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาเมทริกมันป้อนความทรงจำห่วยแตกให้กับนีโอทั้งนั้นเพราะงั้นนีโอต้องถอนยาพวกนั้นออกซะก่อนส่วนขั้นตอนการถอนยาก็ไม่มีอะไรมากก็คือการกระทืบนีโอนั่นเองแล้วพี่แกก็กระทืบซ้ำไม่เกรงใจทรงผมจอห์นวิกกูเลยแล้วพอโดนกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวนีโอเขาก็เริ่มสู้ขึ้นมาบ้างแต่ว่ามอร์เฟียสเขาก็ยังไม่หยุดต่อยนีโอมอร์เฟียสเขาก็ถามว่านีโอไม่อยากช่วยทรินิตี้หรือไงและหนังทุกเรื่องพูดถึงหญิงไม่ได้เลยพลังมันจะมาทันทีนีโอเขาก็เลยอัดคลื่นพลังใส่มอร์เฟียสพอนีโอฟื้นมาอีกทีนึงเขาก็มาอยู่ในห้องพักจากนั้นบัคเธอก็เดินเข้ามาเธอก็ถามว่านีโอเป็นไงมั่งนีโอเขาก็ยังไม่นึกเลยว่านี่คือเรื่องจริงถ้าเกิดว่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริงความทรงจำของเขาทั้งหมดแมทริกมันดันเอามาเปลี่ยนเป็นวิดีโอเกมแล้วมันก็ทำให้ดูเหมือนกับว่าทุกอย่างคือเรื่องโกหกแล้วยิ่งเขาฟื้นมาแบบนี้เขาก็รู้สึกเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมเลยบัคก็บอกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปทั้งหมดก็เพราะว่าดีโอเลยในแมทริกเองก็มีบางอย่างเปลี่ยนไปเหมือนกันมันมีพวกโปรแกรมบางส่วนถูกกำจัดและถูกขับไล่ออกมาจากนั้นเธอก็พานีโอออกมาด้านนอกบัคก็แนะนำให้นีโอรู้จักกับลูกเรือทุกคนที่อยู่ที่นี่รวมทั้งเครื่องจักรพวกนี้ที่กลายมาเป็นพวกของเราด้วยอันที่จริงเครื่องจักรที่มีสติปัญญาพวกนี้เขาเรียกตัวเองว่าเซนเทียนและนอกจากเซนเทียนบางส่วนจะกลายมาเป็นพวกของมนุษย์พวกโปรแกรมเองก็มีเทคโนโลยีที่ทำให้สามารถอยู่ในโลกจริงได้แต่ข้อจำกัดก็มีอยู่นิดนึงตรงไอ้เครื่องนี้มันสร้างขึ้นมายากเนี่ยแหละแล้วมอร์เฟียสที่เป็นโปรแกรมเขาก็เดินมาทักทายกับนีโอ แต่นีโอเขาก็มีเรื่องจะถามเซนเทียนพวกนี้นิดหนึ่งตอนที่เขาถูกช่วยออกมามันมีแคปซูลอีกอันหนึ่งที่นอนอยู่ข้างๆเขาและเขาก็คิดว่าคนที่อยู่ในนั้นคือทรินิตี้แน่ๆบัคก็บอกว่าใช่เราได้รับข้อมูลยืนยันแล้วว่าใช่ทรินิตี้แต่ว่าตอนนี้เรายังหาทางไปช่วยทรินิตี้ไม่ได้ขนาดแค่ช่วยนีโอออกมาได้ยังลำบากเลยจุดที่นีโอกับทรินิตี้อยู่เป็นจุดที่ลึกมากและเซนเทียนพวกนี้ก็คิดว่าถ้ากลับไปอีกรอบนึงมีหวังพวกเขาโดนฆ่าแน่ๆเอาอย่างนี้ก่อนอื่นเรากลับไปที่เมืองของเราก่อนดีกว่าและทางเข้าเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปจากเดิมมากแล้วด้วยทางเมืองพวกเขาก็ใช้ระบบลวงตาสร้างขึ้นมาแทนและเมืองนี้ก็ชื่อว่าเมือง ไอ โอ และคนที่มาต้อนรับก็คือนายพลของเมืองนี้บัคเธอก็รู้ตัวเลยว่าเธอต้องโดนลงโทษแน่ๆเพราะเรื่องที่เธอไปช่วยนีโอออกมาเธอไม่ได้ขออนุญาตใครเลยด้วยซ้ำและผู้บัญชาการปัจจุบันเธอก็คือไนโอบีไนโอบีเธอก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านีโอยังไม่ตายแต่ก่อนที่จะคุยกับนีโอเธอต้องสั่งลงโทษบัคก่อนและบทลงโทษของบัคก็คือถูกถอดออกจากการเป็นกัปตันและพอไนโอบีได้นั่งคุยกับนีโอสองคนตอนนั้นที่พวกเรากำลังถูกโจมตีแล้วอยู่ๆพวกเซนติเนลมันก็ถอยทัพกลับไปมีคนบอกว่าเป็นเพราะนีโอช่วยพวกเราเอาไว้ตอนนั้นเธอยังไม่เคยเชื่อเลยด้วยซ้ำว่าสงครามมันจะจบทุกครั้งที่เธอตื่นมาเธอยังคิดอยู่ตลอดเลยว่าสงครามกำลังเริ่มขึ้นแต่พอผ่านมาหลายปีเธอก็เริ่มเชื่อแล้วว่ามันไม่มีสงครามจริงๆไนโอบีเธอก็อยากพานีโอไปดูอะไรบางอย่างที่นี่ก็คือหน่วยวิจัยพืชของเมือง ไอ โอ เมื่อก่อนที่ไซออนปลูกพืชอะไรก็ไม่ขึ้นด้วยซ้ำแต่พอมนุษย์อย่างเราได้ร่วมมือกับเซนเทียนพวกเขาก็สอนวิธีปลูกพืชให้กับเราเมื่อก่อนมนุษย์อย่างเราไม่เคยกินผลไม้พวกนี้เลยด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้เราสามารถปลูกพวกมันขึ้นมาได้พวกเขาก็ใช้วิธีการดึง ดี เอ็น เอ ของพืชจากโลกของแมทริกเอามาไว้ที่โลกจริงจากนั้นก็ทำให้พืชสังเคราะห์แสงเทียมที่นี่และพืชแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้ามนุษย์กับเซนเทียนไม่ร่วมมือกันแต่ว่าไซออนเมื่อก่อนพวกเขาไม่ได้คิดเหมือนเราตอนนี้เลยพวกเขาคิดว่ายังไงมนุษย์กับเซนเทียนก็ไม่มีทางร่วมมือกันได้แน่ๆและจุดเริ่มต้นของเมือง ไอ โอ มันก็เริ่มต้นที่เมืองของเครื่องจักรพวกเครื่องจักรเองพวกเขาก็เริ่มขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าและเทพพยากรณ์ก็บอกกับเธอว่าตอนนี้พวก เอ ไอ เริ่มแบ่งอำนาจกันเองและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้ไนโอบีเห็นเครื่องจักรต่อสู้กันเองและนั่นก็คือคำทำนายสุดท้ายจากเทพพยากรณ์และในตอนที่มอร์เฟียสรู้เรื่องนี้เขาก็ไม่ได้สนใจพวกมันเลยแต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเซนเทียนบางกลุ่มที่ย้ายมาอยู่ข้างเราพวกเรากับเซนเทียนก็ช่วยกันสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาและก็ช่วยกันสร้างเมืองนี้ขึ้นมาตอนนี้นีโอเขาก็อยากไปช่วยทรินิตี้มากกว่าแน่นอนว่าไนโอบีเธอก็ไม่ยอมเพราะว่าการที่พวกเราไปที่เมืองเครื่องจักรอีกครั้งหนึ่งบางทีอาจจะทำให้พวกมันกลับมาโจมตีพวกเราก็ได้ไนโอบีก็เลยตัดสินใจขังนีโอเอาไว้แล้วพอนีโอถูกขังเอาไว้ในห้องนี้มอร์เฟียสก็มาหาเขาบัตเขาก็อยากถามนีโอว่านีโออยากจะถูกขังอยู่ที่นี่หรือว่าอยากไปช่วยทรินิตี้ถ้าเกิดว่าอยากไปช่วยแฟนก็ขึ้นยานมาเลยไนโอบีเธอก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงบัตเธอก็ต้องแหกกฎอยู่ดีและตอนนี้พวกเขาก็หาตัวทรินิตี้จนเจอแต่คำถามก็คือทรินิตี้เธออยากออกมาที่โลกนี้ไหมจากนั้นทุกคนก็เข้ามาในโลกของแมทริกและอยู่ๆหัวหน้าของนีโอเขาก็มาที่นี่อันที่จริงหัวหน้าของนีโอเขาก็คือสมิธเขาก็ไม่เข้าใจเลยว่านักวิเคราะห์มันคิดอะไรถึงจับเราสองคนมาอยู่ด้วยกันและนักวิเคราะห์ที่ว่าก็คือหมอจิตแพทย์ของนีโอ นีโอก็อยากรู้ว่านี่สมิธต้องการอะไรอีกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากเลยก็แค่การล้างแค้นระบบเพราะงั้นเราสองคนก็ไม่ต้องมาตีกันด้วยซ้ำสิ่งที่สมิธต้องการก็คือหมอคนนั้นนีโอก็บอกว่าหมอไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยที่เขามาที่นี่เขาแค่ต้องการตัวทรินิตี้ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละเพราะตัวนักวิเคราะห์เองก็รู้ว่านายจะมารับทรินิตี้ไงถ้าเกิดว่านีโอโดนจับได้อีกรอบหนึ่งมีหวังเขาโดนลากไปอยู่กับนีโออีกรอบแน่ๆแน่นอนว่าสมิธเขาก็พาคนอื่นมาด้วยเป็นพวกโปรแกรมที่ถูกเนรเทศออกจากแมทริกและหนึ่งในโปรแกรมที่ถูกเนรเทศออกก็คือเมโลวินเจียนแต่ว่าพวกนี้มันก็แค่ต้องการจะฆ่านีโอแค่นั้นสุดท้ายพูดซะเยอะแม่งก็ตีกันอยู่ดีพวกของบัตก็มาจัดการกับพวกถูกขับไล่ส่วนนีโอเขาก็มาใส่เดี่ยวกับสมิธต่อยกันยังไงไม่รู้แต่ว่านีโอเขาสู้สมิธไม่ได้เลยสมิธเองเขายังคิดเลยว่านีโอไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนทีนี้เขาก็เลยระเบิดพลังจนสมิธปลิวไปไหนก็ไม่รู้และพอเคลียร์ตัวที่มาขวางทางได้หมดนีโอเขาก็ขอไปเจอทรินิตี้ก่อนพอนีโอได้มาเจอกับทรินิตี้เธอก็รู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเราสองคนต้องได้เจอกันอีกแต่ว่าหมอเองเขาก็ดักรอนีโออยู่ที่นี่เหมือนกันแล้วแถมมันยังมีพลังในการควบคุมเวลาของแมทริกอีกเขาก็สามารถทำให้โลกของแมทริกช้าหรือว่าเร็วหรือว่าย้อนกลับก็ได้และเขาก็ย้อนเวลาให้นีโอเพิ่งเดินเข้ามาที่นี่นีโอก็เห็นไอ้นี่แหละแต่คว้าไม่ถึงสักทีความจริงหมอเขาก็คือผู้สร้างแมทริกคนใหม่ตอนที่นีโอตายตอนนั้นเขาเองก็อยู่ที่นั่นด้วยพอเขาได้เห็นนีโอครั้งนั้นเขาก็รู้สึกเลยว่านีโอนี่แหละคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาแน่นอนว่าเขาไม่ยอมให้นีโอตายหรอกส่วนทรินิตี้เขาเองก็ไม่ยอมให้เธอตายเหมือนกันเพราะงั้นเขาเลยตัดสินใจชุบชีวิตของนีโอขึ้นมาตอนแรกที่เขาพยายามเปิด source code ของนีโอทำยังไงเขาก็ทำไม่ได้แต่พอเอาทรินิตี้เข้ามาเกี่ยวด้วยเรื่องนี้มันก็ง่ายขึ้นแต่ทุกครั้งเลยที่นีโออยู่กับทรินิตี้เมื่อไหร่มันก็จะมีเรื่องซวยๆเกิดขึ้นมาตลอดและมันก็ทำให้เขาค้นพบอีกว่าเวลาที่ทั้งสองคนอยู่ใกล้กันมันจะเกิดพลังงานบางอย่างเพราะงั้นเขาเลยจับให้ทั้งสองคนอยู่ใกล้กันแต่ว่าไม่ใกล้จนเกินไปแล้วยิ่งเป็นแบบนี้พวกคุณก็ยิ่งปล่อยพลังงานให้พวกเราใช้ได้มากขึ้นผู้บริหารแมทริกคนเก่าเขาก็ดันคิดว่าโลกแมทริกที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์อาศัยอยู่มันต้องมีแต่ความจริงเท่านั้นแต่ว่าเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องจิตใจของมนุษย์เลยแต่ว่าสำหรับเขาที่เป็นผู้บริหารคนใหม่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลยสักนิดถ้ามนุษย์ยิ่งมีความรู้สึกมากพลังงานมันก็ยิ่งมากตามไปด้วยนีโอเคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณถึงฝันร้ายขึ้นมาทั้งหมดก็เพราะว่าเราปั่นสมองของคุณให้มันเป็นแบบนั้นและยิ่งเข้าถึงความรู้สึกของมนุษย์มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งควบคุมมนุษย์ได้ง่ายขึ้นและผลิตพลังงานได้มากขึ้นเพราะงั้นยิ่งนีโออยากเจอกับทรินิตี้มากเท่าไหร่พลังงานที่นีโอสร้างขึ้นมันก็ยิ่งมากตามไปด้วยทีนี้หมอมันก็สั่งให้บอทยิงปืนมาที่ทรินิตี้นีโอก็เห็นแล้วแหละเขาก็พยายามเข้ามาห้ามเขาก็เตือนว่าให้นีโอกลับมาที่นี่ดีกว่าก่อนที่เรื่องเลวร้ายมันจะเกิดขึ้นจากนั้นเขาก็หยิบกระสุนออกมาแล้วก็หายไปเลยจากนั้นบัตเธอก็รีบมาตามนีโอแล้วพอทุกคนกลับมาที่โลกจริงนายพลก็ส่งคนมาตามพวกของบัตกลับไปที่เมืองถ้าดูจากแผนที่ตอนนี้พวกหุ่นยนต์ก็กำลังมาที่นี่ด้วยแล้วพอกลับมาที่เมืองแน่นอนทุกคนก็ต้องโดนนายพลด่า อยู่ๆมันก็มีเซนเทียนตัวหนึ่งที่บินมาทางนี้ เซนเทียนตัวนี้ก็ต้องการให้นายพลกับนีโอมากับเขาหน่อย จากนั้นทั้งสองคนก็เข้าระบบมาเจอกับซาตี นีโอเขาก็จำได้ว่าเขาเคยเจอซาตีตอนเด็กด้วย และส่วนซาตีเธอก็คอยจับตาดูนีโออยู่ตลอด ซาตีเธอก็บอกว่าพ่อของเธอเสียใจมากที่ทำให้นีโอเป็นแบบนี้ เพราะพ่อของเธอเป็นคนออกแบบแคปซูลคืนชีพนีโอแล้วก็ทรินิตี้เอง ไนโอบีเธอก็ขอขัดนิดนึง แสดงว่าซาตีรู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่านีโอกับทรินิตี้ยังมีชีวิตอยู่ และทำไมถึงไม่บอกเรื่องนี้ให้เธอรู้บ้าง ก็เพราะว่า ไอ โอ ต้องถูกสร้างขึ้นโดยไนโอบีไง เมืองนี้ต้องถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คนของไนโอบีอยู่ได้ แล้วก็พวกเซนเทียนอยู่ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเธอบอกเรื่องของนีโอแล้วก็ทรินิตี้ ไนโอบีก็จะตัดสินใจลำบากว่าจะเลือกอะไรดี ระหว่างช่วยเพื่อนกับช่วยคนในเมือง อ่ะเรื่องนั้นช่างมันก่อนแล้วเรียกเราสองคนมาที่นี่มีธุระอะไร ก็เพราะว่านีโอหนีออกมาจากเมืองเครื่องจักรทำให้เมืองต้องสูบไฟฟ้าจากทรินิตี้มากกว่าเดิม ตอนแรกระบบนิรภัยก็จะ reset Matrix กลับไปเป็นเวอร์ชั่นเก่า แต่นักวิเคราะห์ก็พยายามโน้มน้าวทุกคนว่าเดี๋ยวนีโอก็ต้องกลับมาเอง เพราะว่าถ้านีโอไม่กลับไปนักวิเคราะห์มันก็จะฆ่าทรินิตี้ แน่นอนว่านีโอเขาก็เลือกที่จะกลับไป ซาตีก็คิดว่านั่นแหละคือความประมาทของนักวิเคราะห์ เพราะว่าเขารู้จักนีโอดีมากเกินไป แทนที่เขาจะฆ่าทรินิตี้ทันทีที่นีโอหนีออกมา นักวิเคราะห์กลับรอให้นีโอกลับเข้าไปหาเขาเอง และเราจะใช้จุดนี้เป็นตัวตอบโต้พวกมัน ไนโอบีเธอก็เลยหาอาสาสมัครมาทำภารกิจครั้งนี้ บัตเธอก็ขออาสาเป็นกัปตันของภารกิจครั้งนี้เอง งั้นเราก็ต้องการอาสาสมัครลูกเรือแค่สองคน ถ้าเกิดว่าใครอยากทำภารกิจเสี่ยงตายครั้งนี้ก็ก้าวออกมาได้เลย แหมพร้อมกันเหลือเกินพวกเอง นี่เธอยังไม่ได้บอกเลยนะเนี่ยว่าให้ทำภารกิจอะไร ทุกคนที่อยู่ที่นี่พวกเขาก็รู้จักนายพลดี ถ้านายโอบีบอกว่าสำคัญก็ไม่มีทหารคนไหนนอนอยู่บ้านเฉยๆหรอก จากนั้นพวกของนีโอทุกคนก็ต้องเข้าไปเจอกับซาตีก่อน ซาตีเธอก็จะเป็นคนบอกแผนการให้ฟังว่าต้องทำยังไง ทางที่เราเคยช่วยนีโอออกมาตอนนี้มันเข้าไปเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะไอ้พวกนั้นสั่งให้เซนติเนลคอยเฝ้ายามเอาไว้ แล้วพวกเราจะบุกเข้าไปยังไงโดยที่ไม่ให้พวกมันรู้ ไหนจะต้องเดินข้ามตัวอ่อนพวกนั้นอีก แล้วแถมหอคอยที่ทรินิตี้อยู่ด้านในก็สูงตั้งสองกิโลเมตร พวกเราจะปีนยังไงโดยที่ไม่ให้พวกมันรู้ ก็แค่คนที่ทำหน้าที่นี้ประจำพาพวกเราเข้าไปข้างในไง ปกติแล้วมันจะมีพวกเซนเทียนที่คอยเก็บตัวอ่อน พวกนี้ก็จะส่งตัวอ่อนมนุษย์เข้าไปในโรงผลิตไฟฟ้า ซาตีก็เลยให้เซนเทียนที่เป็นพวกของเรากล่อมเซนเทียนพวกนี้ จากนั้นพวกเขาก็ให้มอร์เฟียสแฝงตัวเข้าไป และขั้นตอนต่อมาที่หอคอยผลิตไฟฟ้า มันจะมีท่อหกเหลี่ยมที่เชื่อมต่อกับบ่อน้ำคร่ำของนีโอ แล้วมันก็จะมีอีกท่อหนึ่งที่คอยดูดออกซิเจนจากที่นี่ และส่งเข้าไปในแคปซูลเพื่อหล่อเลี้ยงนีโอ มอร์เฟียสก็พอเข้าใจแผนการละ สรุปว่าให้เขามุดเข้าไปในสายสะดือของนีโอใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็จะไปโผล่ในแคปซูลของนีโอ ทีนี้เซนเทียนที่เก็บตัวอ่อนเขาก็มาส่งมอร์เฟียสที่นี่ จากนั้นมอร์เฟียสเขาก็ต้องแอบเข้าไปในช่องหกเหลี่ยม เซนติเนลมันก็รู้สึกได้ว่ามีคนบุกเข้ามา แต่พอมาถึงมอร์เฟียสเขาก็เข้าไปข้างในเรียบร้อย แล้วพอเข้ามาข้างในได้ มอร์เฟียสก็ต้องเปิดทางเข้าให้กลุ่มที่สองเข้าตามมา และการที่จะถอดปลั๊กของทรินิตี้โดยที่จิตใจของเธอยังอยู่ใน Matrix มันก็จำเป็นต้องใช้สมองอีกคนหนึ่งเพื่อทำบายพาสกับทรินิตี้และคนที่มีสมองใกล้เคียงกับทรินิตี้ที่สุดก็คือบัคพอบัคเข้ามาข้างในได้ที่เหลือก็แค่ทำบายพาสให้ทั้งสองคนเชื่อมต่อกันและส่วนเรื่องจิตใจของทรินิตี้ที่ยังอยู่ใน Matrix ซาตีก็จะเป็นคนย้ายจิตใจของเธอกลับมาที่ยานเองเพราะฉะนั้นเธอก็ไม่จำเป็นต้องกินยาเม็ดสีแดงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือทรินิตี้ต้องเลือกที่จะมาเองเพราะว่าการดึงจิตที่ไม่อยากออกมาจาก Matrix ก็อาจจะทำให้เธอตายก็ได้บัคก็คาใจเรื่องนึงว่าทำไมซาตีต้องมาช่วยพวกเราด้วยแล้วแถมซาตียังวางแผนมาซะดิบดีเลยก็เพราะว่านักวิเคราะห์มันฆ่าพ่อของเธอไงพอหลังจากที่พ่อของเธอรู้ว่าแคปซูลที่เขาสร้างขึ้นมาใช้เพื่อขังนีโอพ่อของเธอก็เลยส่งแบบแคปซูลมาให้เธอและพอนักวิเคราะห์มันรู้เรื่องนี้มันก็ฆ่าพ่อของเธอทันทีและส่วนเธอก็ต้องหนีตายมาซ่อนอยู่ที่นี่แต่ก็กลายเป็นว่าเธอรู้ระบบทางเข้าออกของแคปซูลทั้งหมดและมันก็ทำให้เธอวางแผนครั้งนี้ได้และพอบัสกับมอร์เฟียสเข้ามาถึงแคปซูลเรียบร้อยซาตีก็จะเป็นคนผ่าตัดบายพาสเพื่อพาทรินิตี้ออกมาและส่วนนีโอเขาก็ต้องเข้ามาใน Matrix เพื่อพาจิตของทรินิตี้กลับออกไปกับเขานักวิเคราะห์มันก็สั่งคนมาต้อนรับนีโอเต็มที่เลยแต่นักวิเคราะห์มันก็ยังไม่รู้ว่านีโอเขาวางแผนอะไรเอาไว้นีโอเขาต้องการมาเจรจาต่อรองด้วยสิ่งที่เขาต้องการก็แค่อยากคุยกับทรินิตี้ถ้าเกิดว่าทรินิตี้ยอมไปกับเขานักวิเคราะห์ก็ต้องปล่อยพวกเขาไปแต่ถ้าทรินิตี้ไม่ยอมมาด้วยเขาก็จะอยู่ที่นี่เองข้อต่อรองของเองนี่ก็น่าปฏิเสธเหลือเกินเนาะเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำอะไรโง่ๆแบบนั้นด้วยก็เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่บนยานทั้งลำที่มีคนพร้อมถอดปลั๊กเขาถ้าเกิดว่านีโอโดนจับใน Matrix เมื่อไหร่เขาก็จะถอดปลั๊กทันทีเพราะงั้นถ้าอยากให้ Matrix อยู่ต่อก็แค่ทำตามที่เขาบอกและเขาจะรู้ได้ไงว่าไอ้พวกนั้นจะไม่ถอดปลั๊กนีโอทีหลังก็เพราะว่าแบบนี้ไงพวกเราถึงมาที่นี่กันหมดเออถ้าเป็นแบบนี้มันก็ค่อยยุติธรรมขึ้นมาหน่อยแล้วพอทรินิตี้ถูกพาตัวมาที่นี่ตอนนั้นตอนที่นีโอมาหาเธอที่โกดังเธอก็ตัดสินใจลองไปเล่นเกมของนีโอดูเกมที่นีโอสร้างขึ้นมันก็เหมือนกับความทรงจำของเธอเลยแต่ชีวิตตอนนี้ของเธอมันไม่ใช่แบบนั้นนะดิและระหว่างที่กำลังคุยอยู่ครอบครัวของทรินิตี้ก็มาตามผัวของเธอก็เดินมาบอกว่าตอนนี้ลูกคนเล็กของเราโดนรถชนรีบไปที่โรงพยาบาลด่วนเลยทรินิตี้ก็เลยตัดสินใจกลับไปอยู่ครอบครัวของตัวเองแน่นอนว่าทุกคนก็น่าเสียกันหมดถ้าทรินิตี้ไม่ยอมออกมาด้วยนีโอเขาต้องยอมตายอยู่ที่นี่แน่ๆและนักวิเคราะห์มันก็คงไม่ปล่อยพวกเขาไปเหมือนกันและส่วนซีเขาก็เตรียมตัวที่จะดึงปลั๊กของนีโอออกและระหว่างที่สามีของทรินิตี้กำลังดึงเธอกลับไปตอนนี้เธอก็หันไปมองนีโออีกรอบหนึ่งสามีของเธอก็พยายามกระชากให้ไปด้วยกันรอบนี้ทรินิตี้เธอก็ทนไม่ไหวแล้วเธอไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแน่นอนว่าสามีของทรินิตี้ก็คือบอทที่ถูกสร้างขึ้นมาและพอนีโอเห็นว่าทรินิตี้จะกลับมาอยู่กับเขาเขาก็เลยระเบิดพลังเพื่อไปหาทรินิตี้พอเรื่องเริ่มวุ่นวายนักวิเคราะห์มันก็เลยใช้พลังของเขาหยุดเวลาเอาไว้นีโอก็คงรู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ปล่อยทรินิตี้ไปไม่ได้และในเมื่อนีโอไม่กลับมาเขาก็แค่ฆ่าทรินิตี้ทิ้งแต่อยู่ๆสมิธเขาก็เดินเข้ามาเอ้าสมิธมึงขยับได้ยังไงเนี่ยนี่คุณรู้ไหมว่าเขากับนีโอเราสองคนเหมือนกันกว่าที่คุณคิดซะอีกถ้าเกิดว่านีโอออกไปจากที่นี่เขาก็จะยึดที่นี่ได้เหมือนเดิมเพราะงั้นสมิธเขาก็เลยมาร่วมมือกับนีโอชั่วคราวพอนักวิเคราะห์โดนสมิธซัดซะกระเด็นเวลามันก็กลับมาเดินอีกครั้งหนึ่งและทางด้านซาตีที่เห็นว่าทรินิตี้อยากกลับมาที่โลกจริงเธอก็เชื่อมต่อบายพาสทรินิตี้เข้ากับบัคจากนั้นก็เชื่อมต่อจิตของทรินิตี้เข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่ง กลายเป็นว่าจิตของทรินิตี้ตอนนี้ก็ไม่ได้ถูกควบคุมอีกต่อไปผู้วิเคราะห์มันก็เลยสั่งให้เซนติเนลไปฆ่าทรินิตี้ในโลกจริงแต่พอเซนติเนลมาถึงที่นี่ตอนนี้มันก็ไม่มีใครอยู่แล้วและส่วนนีโอกับทรินิตี้พอได้จับมือกันพวกเขาก็มีพลังมากขึ้นไอ้ผู้วิเคราะห์มันก็ยังไม่ยอมจบสมิธเขาก็เลยใช้ปืนยิงให้มันตายตายไปซะและก่อนที่เขาจะไปเขาก็บอกว่าการร่วมมือของเรามันจบแค่นี้แหละตอนนี้เขาขอตัวไปทำอย่างที่เขาต้องการก่อนแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ยังไม่จบผู้วิเคราะห์มันก็สั่งให้บอททุกตัวที่อยู่ใน Matrix มาจัดการนีโอไอ้พลังของนีโอเขาก็ยังใช้ทั้งหมดไม่ได้จนกระทั่งตอนนี้เขาก็ยังบินไม่ได้เลยและร่างของทรินิตี้ตอนนี้เธอก็ถูกพาตัวมาที่ยานที่เหลือก็ต้องลุ้นแล้วว่าพวกนีโอจะออกมาจาก Matrix ได้ไหมส่วนซีเขาก็พยายามหาทางออกให้ทุกคนอยู่นอกจากพวกบอทที่วิ่งตามพวกเขามาทั่วเมืองมันก็ยังมีพวกบอทที่กระโดดลงมาจากตึกอีกนีโอเขาคอยใช้พลังของเขาหยุดไอ้บอทพวกนี้เอาไว้แล้วพอทรินิตี้ขับรถเลี้ยวมาทางนี้อยู่ๆพวกบอทมันก็เลิกวิ่งตามพวกมันก็ต้อนทั้งสองคนให้มาเจอกับฮอที่เตรียมยิงระเบิดทั้งคู่ก็โดนยิงระเบิดจนมอไซค์พังนีโอกับทรินิตี้ทั้งสองคนก็เลยหนีเข้ามาในตึกและส่วนคนที่เหลือตอนนี้ก็ได้บัคกับมอร์เฟียสมาช่วยทรินิตี้กับนีโอทั้งคู่ตอนนี้ก็ไม่มีทางหนีแล้วด้วยทั้งคู่ก็โดนฮอทั้งสองลำลุมยิงใส่นีโอก็พยายามใช้พลังของเขาหยุดกระสุนเอาไว้และเขาก็ใช้พลังของเขาเหวี่ยง missile ไปโดนฮออีกลำหนึ่งแต่มันก็ยังไม่จบพวกบอทก็ยังตามพวกเขาขึ้นมาด้านบนอีกทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจจะบินไปจากที่นี่แต่ว่าคนที่มีพลังบินได้ตอนนี้กลับเป็นทรินิตี้สุดท้ายทั้งสองคนก็หนีออกมาจากโลกของแมทริกได้เวลามันก็ผ่านไปสักพักหนึ่งทรินิตี้เธอกลับมาที่แมทริกอีกรอบรอบนี้เธอก็ขอมาเอาคืนผู้วิเคราะห์สักหน่อยและพลังของนีโอตอนนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วด้วยไม่ใช่แค่นั้นทรินิตี้เองเธอก็มีพลังเหมือนกับนีโอเลยผู้วิเคราะห์ก็ถามว่าจะกลับมาที่นี่อีกทำไมเนี่ยคิดว่าทั้งสองคนจะมาปลดปล่อยคนที่หลับอยู่อย่างนั้นเหรอใช่ไงตอนนี้ทั้งสองคนมีพลังมากพอที่จะทำแบบนั้นได้แล้วไงแต่ว่าแล้วมันยังไงต่อไอ้คนพวกนั้นมันไม่ยอมตื่นมาเผชิญหน้ากับความจริงหรอกคนพวกนี้ชอบจะอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำทั้งสองคนก็มองหน้ากันเลยเออไอเดียดีเหมือนกันเว้ยทั้งคู่ก็กล่าวว่าจะสร้างโลกใหม่ที่นี่อยู่แล้วด้วยก่อนอื่นขอใส่แว่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลมเข้าตาและจากนั้นทั้งสองคนก็บินไปพร้อมกันและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ